thaithai Mouth to Mouth
มาค่ะช่วงนี้ของเรา thaithai Mouth to Mouth นะคะแหมวันนี้เอาใจแฟนคลับที่เป็นห่วงพี่ตูนหน่อยก็แล้วกันนะคะ กับเรื่องราวข่าวนี้เลยค่ะ เรียกว่าเพิ่งจะไปฮันนีมูนกับพี่ก้อยนะคะ ด้วยการวิ่งมาราธอนไปเมื่อไม่นานที่ผ่านมานี่เองเนาะล่าสุดค่ะต้องเข้าโรงพยาบาลหลังจากเกิดอาการป่วยนะคะ เกี่ยวกับหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาททำให้แขนข้างซ้ายเนี่ยมีอาการชานะคะ แล้วก็นิ้วมือข้างซ้ายเนี่ยบังคับไม่ได้เป็นบางนิ้วด้วย วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอาการแล้วก็ร่วมกันให้กำลังใจพี่ตูนดีกว่ากับข่าวในวันนี้ค่ะ ตูน บอดี้สแลมป่วย หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท โอ้โห นี่เลยนะคะ ก็มีทางคณะแพทย์นะคะแถลงอาการของคุณตูนนะคะ ที่เรียกว่าถูกหามส่งโรงพยาบาลด่วนค่ะ จากอาการหมอนรองกระดูกเบียดโดนเส้นประสาทนะคะ เรียกว่าอีก 2 สัปดาห์เนี่ยต้องมาลุ้นผลการรักษากันนะคะ เขารักษาด้วยการดึงคอว่าอาการเนี่ยจะดีขึ้นไหมนะคะสำหรับอาการป่วยของพี่ตูนค่ะ ก็เรียกว่านะคะมีคณะแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเนี่ยมีการแถลงการขึ้นเมื่อเวลา 4 โมงเย็นเนาะของช่วงน่าจะประมาณเมื่อวานใช่ไหมจ๊ะที่ผ่านมานะว่าเกิดจากนะคะอาการกระดูกคอเนี่ยเบียดเส้นประสาททำให้แขนด้านซ้ายเนี่ยมีอาการชา แล้วก็นิ้วมือซ้ายเนี่ยบังคับไม่ได้เป็นบางนิ้วนั่นเองนะคะ โดยทางด้านของพี่ตูนเองเนี่ยเกิดอาการชาที่นิ้วมือข้างซ้ายแล้วก็อ่อนแรง ในระหว่างที่เขาเนี่ยอยู่ที่ภูเก็ตช่วงวันที่ 10 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ก็เลยมีการรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะที่จังหวัดภูเก็ต แต่ว่าอาการก็ยังไม่ดีขึ้นค่ะ ก็เลยถูกส่งตัวมารักษาต่อที่โรงพยาบาลพระมงกุฎนั่นเองนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็พี่ตูนเองเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นคนไข้เก่าเคยรักษาที่นี่มาก่อนหน้านี้เหมือนกันนะคะ ก็เมื่อสักครู่จะเห็นว่ามีภาพ MRI เนาะจะพบว่ามีหมอนรองกระดูกนะคะ ตรงบริเวณต้นคอเนี่ยเบียดโดนเส้นประสาท โดยเฉพาะบริเวณข้างซ้ายเนี่ยอยู่จำนวน 2 ข้อนั่นเอง ซึ่งเป็นสาเหตุให้มือของพี่ตูนเนี่ยนะคะเขาบอกว่าอ่อนกำลังลงนะ เรียกว่าอ่อนกำลังลงอยู่ที่ประมาณ 50% นะคะ แล้วก็เรียกว่าผลจากการปรึกษาหารือร่วมกันของคณะแพทย์เนี่ยนะคะ ก็มีความเห็นว่าอยากจะให้คุณตูนเนี่ยพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลต่อไปนะคะ เนื่องจากต้องรอให้การอักเสบของหมอนรองกระดูกต้นคอตรงนี้เนี่ยลดลงก่อนสำหรับเบื้องต้นนะคะก็จะมีการทำการรักษาโดยให้ยาระงับอาการปวด ลดการอักเสบ แล้วก็ทำกายภาพบำบัดเป็นหลักนั่นเองนะคะ โดยทางทีมคุณหมอเนี่ยก็จะมีการติดตามอาการอย่างใกล้ชิดทุกวันนะคะ เป็นระยะเวลาประมาณ 1-2 สัปดาห์นะคะ โอ้เรียกว่าสำหรับอาการป่วยของพี่ตูนในครั้งนี้นะคะ นับว่ายังไม่เรียกนะว่าเป็นอาการวิกฤต เพียงแต่ผู้ป่วยโรคนี้เนี่ย หลักๆคือต้องพักคุณผู้ชม ต้องพักรักษาตัวโดยเฉพาะนะคะ การขยับคอ ถ้าเกิดยังมีกิจกรรมที่ต้องขยับต้นคอบ่อยๆเนี่ย จะทำให้ไม่หายจากอาการอักเสบนะคะ เส้นประสาทที่โดนกดทับ ซึ่งขณะนี้เนี่ยมันบวมอยู่ ก็จะทำให้เส้นประสาทเนี่ยมันไม่ยุบนะคะ แล้วก็มีอาการชาอ่อนแรงดังนั้นนะคะ ก็ถ้าเกิดเขาไปเล่นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยอาจจะยากขึ้นว่าอย่างนั้นเถอะ ส่วนตอนนี้นะคะเขาบอกว่าระยะในการรักษาตัวเนี่ยต้องกินเวลานานแค่ไหนนะคะ ทางเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่า จะใช้วิธีการรักษาแบบไม่ผ่าตัดก่อน เป็นการดึงคอนะคะ เรียกว่าให้มันมีพื้นที่ว่าง ไม่ให้ไปกดทับเส้นประสาท ซึ่งถ้าวิธีนี้เนี่ยได้ผลดี ก็จะเห็นผลภายใน 2 สัปดาห์เนาะ แต่ถ้า 2 สัปดาห์ แล้วอาการไม่ดีขึ้น หรือแม้แต่มีอาการเท่าเดิมเนี่ย ก็อาจจะต้องมีการคุย แล้วก็พิจารณาร่วมกันกับทางด้านของพี่ตูนนะว่าจะใช้วิธีการรักษาแบบผ่าตัดต่อไปหรือไม่ยังไงนะคะ ซึ่งคาดว่าการป่วยของพี่ตูนในครั้งนี้นะก็จะทำให้วง บอดี้สแลม เนี่ยนะคะ จะต้องเลื่อนงานคอนเสิร์ตช่วงปลายปีที่ขอบอกเลยว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ 7 งานคุณผู้ชมนะ ออกไปก่อนเลยนะไม่ว่าจะเป็นงานเทศกาลดนตรีนะคะ Bangkok Fest นะคะ แล้วก็งานที่พัทยาเอ่ยนะคะโอ้งานที่สยามพารากอนเขาดาวอะไรเงี้ยคือถือว่าอาจจะต้องเลื่อนออกไปก่อนหมดเลยนะคะ ก็เรียกว่า แฟนๆเนี่ยให้กำลังใจกันแน่นมากรวมไปถึงเมื่อสักครู่ที่เห็นด้านพี่ก้อยเนาะก็มีการโพสต์รูปไปนะคะ แล้วก็อัปเดตอาการรวมไปถึงขอบคุณแฟนคลับด้วยที่ส่งกำลังใจมาให้นะคะยังไงก็ขอให้พี่ตูนเนี่ยอาการหายป่วยนะคะ หายวันหายคืน แล้วก็กลับมาเล่นคอนเสิร์ตให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันในเร็ววันกันละกันนะคะ
thaithai Mouth to Mouth